Barbell Bench Over Row นะคะท่านี้จะเป็นท่าบริหารกล้ามหลัง กล้ามไหล่กล้ามแขน เวลาฝึกท่านี้นะคะ ให้เกร็งท้องนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ ตำแหน่งเนี่ยเหมือนเราทำท่า deadlift นะคะ ขึ้นลงช้าๆนะคะ วิธีการจับบาร์เราจะจับบาร์กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ จับเป็น overhand grip row bar มาที่สะดือให้แตะสะดือเลยนะคะ แล้วก็ลงช้าๆ ตอนดึงบาร์ขึ้นมาให้หายใจออก ตอนผ่อนแรงให้หายใจเข้านะคะ เห็นไหมคะครูอุ้มไม่กระชากนะคะ control ทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ ดีมากค่ะ ส่วนท่าที่ผิดจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือนั่งลงนะคะ ไม่ได้ดันสะโพกนะคะ แล้วก็กระชากนะคะ ดึงบาร์มาสูงเลยนะคะ ดึงมาที่หน้าอกนะคะ หรือหลังงอแบบนี้นะคะ ก็ผิดนะคะ